เดินหน้าถอยหลัง นี่แหละอันนี้เป็น memory card เป็นหัวใจ ถ้าตัวนี้ถึงน้ำหรือพังแล้วมันก็เสียงบ่ออก นี่แหละเปิดกระสวดมนต์ปิด วิธีใส่ก็คือเสียบปลั๊กเสียบไฟ เสียบแล้วก็แล้วมันก็สิชาร์จไปในตัวเจ้าของ พอชาร์จเต็มแล้วเฮาสิถือไปใส่เฮาก็เปิดได้เพราะว่าเป็นถ่านแห้งอยู่ทานได้บ่ต้องไปใส่ถ่าน นะแค่นี้ละ
จ้ะ จ้ะ
ปุ่มหนึ่งปุ่มสองนี่บางไปยุ่งมันเนี่ยเอานี่ละปุ่มนี้ละ เดินหน้าถอยหลังถ้าอยากฟังธรรมะบ่อยากฟังเสียงสวดเฮาก็กดนี้ไป แต่ถ้าทีนี้ ให้ฟังธรรมะให้ซึมซับหัวใจเจ้าของใน8จะ80แล้วบ่มีธรรมะติดตัวเกิดเฮาเป็นอย่างไปเฮ็ดจังได๋ บ่ตายถิ่มบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ บ่มีบุญติดตัวภาระบ่มีทานเฮาบ่ได้เฮ็ดศีลเฮาบ่รักษาธรรมะเฮาก็บ่มี มันบ่มีหยังเป็นมนุษย์เด้ มนุษย์มันต้องมีธรรมะ มีศีลธรรมหยังก็ได้ นี่ถ้าฟังไปเดี๋ยวสิฮู้เด้อปฏิบัติตามนี้ละนะ
จ้ะ
เอาเงินให้สัก มีเงินหลายอยู่บ่ตอนนี้
บ่มีหลายแล้วก็ได้กินเบียร์ยักสีบกับอีหยัง เพื่อนอีหยังเขาอื่นน่ะเพื่อน
บัตรรูดบ่
บัตรรูด
เอาให้สัก 8,000 ไป ยามโยมจากโลกนี้ไปโยมคิดหรือว่ามีใครเป็นที่พึ่ง ขณะเราเป็นอยู่เรายังพึ่งใครยังยากเลยยามโยมจากไปโยมจะพึ่งบุญจากใครนอกจากใจโยมเองเด้อ พุทโธเด้อจากนี้ไปนะ
จ้ะ
และแผ่บุญให้พ่อแม่เราบ้าง โยมฟังธรรมไปพอจิตกุศลโยมยกมือสาธุบุญขน่อยที่ฟังมื้อนี้ ขอแผ่ให้พ่อแม่ขน่อยเด้อให้เพิ่นได้บุญเด้อสาธุสิว่าไปโลดเด้อ
จ้ะ
เอาไปเด้อนะ
จ้ะ
ไปเก็บ80ไปแล้วไปแล้ว ก็ดูแต่ละชีวิต ก็มีเส้นทางของแต่ละคน ไม่ว่าจะยากดีมีจนแค่ไหน ทุกคนก็มีเส้นทาง ของแต่ละคน แต่ทาง ตรงนั้นเป็นไปเพื่อสุคติหรือ เป็นไปเพื่อทุกขติก็ต้อง กำหนดให้ชัด นะกำหนดให้รู้ ตามสภาพ ความจริงที่เราใช้ชีวิตอยู่ อย่าไปเข้าใจว่า อยู่ไปไม่มีอะไรชีวิตตายแล้วก็เลิกกัน ถ้าคิดอย่างนั้นพุทธเจ้าก็ไม่ต้องมาตรัสรู้พระอรหันต์ก็ไม่ต้องมี แต่นี่ มันไม่เป็นอย่างนั้น ท่านผู้รู้แล้ว หรือผู้ยังรู้ ท่านยังเห็นว่าภูมิภพของมนุษย์สัตว์ยังเวียนเกิดตายนะ ยังมีคติภพอีกมากมายที่เวียนอยู่ใน31ภพนั้น ถ้าเราตั้งอยู่ด้วยความประมาทเราก็จะไปสู่ทุกขติภูมิ เพราะเหตุนี้ เราจึงไม่ควรประมาทชีวิตที่เหลือน้อย ไม่ควรประมาทเลยไม่ว่าสุขหรือทุกข์ทุกข์หรือสุขไม่ทุกข์ไม่สุขไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตาม แค่เราใช้ชีวิตแล้วก็รู้ให้ทัน และสุดท้ายก็อย่าไปมั่นหมาย แต่ขณะเดียวกันกุศลเราก็ต้องทำบุญเราก็ต้องสร้างบารมีเราก็ต้องบำเพ็ญเพื่อจิตเรานั้น ในที่สุดก็คือหมดจดจากความเศร้าหมอง จากกิเลสน้อยใหญ่ นะ ก็ขอให้ญาติโยม หมั่นพิจารณาใครที่ยังไม่ได้ เจริญจิตตภาวนาก็เร่งรีบทำใครไม่ได้ทำความเพียรที่เจริญกุศลก็รีบ เจริญกุศลใครที่ยังประมาท ยังเมากับชีวิตอยู่ก็ให้มีสติ ก็ขอเจริญพร